วันนี้วันที่ 13 เมษายน 2568 นะครับ ผมจะ นำภาพบรรยากาศของวันสงกรานต์วันแรกคือวันนี้นะครับ ให้ทุกคนได้ชม ว่าเด็กๆเขาสนุกสนานกันยังไงนะครับ ในการสาดน้ำ ผู้ที่ขับรถไปมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถพ่วง ก็หมายถึงว่ารถซาเล้งนะครับ ก็สนุกสนานไปตาม บทของชนบทในวันนี้นะครับ อันนั้นนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ เด็กๆวัยรุ่นนะครับรอสาดน้ำผู้ที่เดินทางไปมา สนุกสนานไปตามๆกันนะครับ ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเขตของหมู่ที่1บ้านวังหินนะครับ ผมจะไล่ไปเรื่อยนะครับ บนถนนเส้นนี้นะครับ ว่าจะไปหมดที่ตรงไหน ไปทุกคนได้ชมกันบรรยากาศของวันสงกรานต์วันแรกนะครับ วันที่ 13 เมษายน 2568 ครับ ตอนนี้ให้เห็นบรรยากาศตลาดช่วงเย็นๆนะครับ ของบ้านวังหิน อันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับ ผู้คนก็คงจะเยอะ กลับจากกรุงเทพกลับจาก ที่ทำงานในต่างจังหวัดนะครับ ก็จะกลับมา หาครอบครัว ช่วงเย็นๆเดี๋ยวจะมีลูกค้า มาเดินมากมายนะครับ นี่เห็นบรรยากาศเพียงเล็กน้อยก่อนนะครับในตลาด หลังจากที่พาทุกท่านไปเที่ยวชมบรรยากาศริม บนถนนนะครับบนถนนสายวังไทรงามหมู่ 13 วังหินหมู่ 1 ถึง หมู่ 16 บ้านวังสะพุงนะครับ ตรงนี้ก็แวะเข้าที่วัดเนินศิลาเพชรบ้านวังหิน นะครับในวันนี้ก็มีการก่อเจดีย์ทราย ครับซึ่งเป็นประเพณีที่ ทำมากันทุกๆปีนะครับ
เราก็มีถัง นะครับถังให้ท่านได้ตัก ที่แต่ละบ้านที่ท่านมาในวันนี้นะวันนี้ก็มากันทุกเกือบจะทุกหมู่บ้านนะครับ
ก็ยังคงยึดถือประเพณีอันดีงามนี้ไว้มาโดยตลอดนะครับ
ถ้ามาทางนี้มาเรียกเรามาทางขึ้นนะครับทางทิศตะวันออกแล้วก็ทางเหนือ นะครับ
ท่านผู้ชมนี่คือการก่อ เจดีย์ทรายนะครับ ซึ่งเป็นประเพณีที่ปฏิบัติกันมาชั่วฟ้าตาปีนะครับ นี่หมู่ที่ 1 บ้านวังหิน ดอกไม้ประดับริ้วกระดาษสวยนะครับ ถ้ามีนางแบบที่สวยกว่านี้ก็คงจะดี
สวยแล้วค่ะ
อันนี้ล้อเล่นนะครับ นางแบบแล้วก็โดยได้รับเกียรติจากท่านผู้ใหญ่มาจากบ้านบางพับ ครับ แล้วก็อีกด้านหลังก็คงจะผมไม่รู้จักไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับก็มาเป็นสีสันให้กับ วันนี้ด้วยนะครับ วันนี้วันสงกรานต์วันแรกวันที่ 13 เมษายน 2568 นะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศ รอบๆของบริเวณที่จัดขึ้นในวันนี้นะครับ
มาเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าพี่น้องที่มาร่วมบุญวันนี้ก็
เจดีย์ทรายที่สวยงามอยู่ในขณะนี้นะครับ เพราะว่าอีกหน่อย ตามข่าวพยากรณ์อากาศนะครับว่าวันที่ 13 14 15 จะมีฝน แล้วจะให้ดูท้องฟ้านะครับ เริ่มมีเขาที่จะมีฝนแล้วนะครับ ความสวยงามของ เจดีย์ทรายก็คงจะไม่อยู่ในสภาพเดิมนะครับพอโดนฝนลงมาก็คงจะละลาย ความสวยงามก็คงจะละลายหายไปกับสายฝนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังดีใจนะครับที่เราได้ สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยไว้มาโดยตลอดนะครับ
ใครจะมาอีกอย่าสามถังจ้า
เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้ไม่มีดอกไม้เสียบอย่าเพิ่ง เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ขาหมดยังอ่ะ
เร็ว
ไปไงเดินเห็นเปล่า
อันนี้ให้กระจะขนแล้วนะ กระจะขน
สอง
ซ่องขนเป
ไม่ดอกเนี้ย
โอ้ซ่องแม่ดองเฮ็ดความกัน อันนี้ก็เป็นแม่ดองกันนะครับ เป็นแม่ดอง แล้วก็มาทำเจดีย์ทรายร่วมกันในวันนี้ด้วย ก็เป็นที่น่าชื่นใจอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
ตรงที่ปักจุดปักหลักปักสถานที่ที่ยังไม่ให้ถ้ามันไม่พอนะครับก็เสียนะครับ จะรดน้ำนะครับวัดเพลิงวัดนี้ก็3:30นะครับ
ผมไม่แน่ใจว่ามีการ
ถ้าปกติแล้ว
ประกวดกันหรือเปล่านะครับหรือว่าทำแล้วแต่คนที่จะมีศรัทธาที่จะมาร่วม
ตอนนี้นะถ้ามีแดดนะครับกำลัง ที่ท่านอยู่บริเวณนั้นนะครับกำลัง
เชื่อในความดีในการที่ยึดถือในประเพณีอันดีงามนี้ไว้นะครับ
แจกหญ้าแล้วนะฮะ วันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสดีที่ เทพเทวดาครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แต่ว่าความสวยงามนั้นก็
นะครับที่สิงสถิตอยู่ในบริเวณนี้ก็ดีหรือว่าอยู่บน
แต่ละกอง เจดีย์เนี่ยนะครับองค์เจดีย์เนี่ยก็สวยงามอย่างเช่น
สวนสวรรค์นะครับตลอดจนถึง
อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตั้งแต่เริ่มต้น
พระภูมิเจ้าที่แม่ธรณีนะครับที่เราเหยียบย่ำอยู่ตรงนี้นะครับท่านก็คงจะเล็งเห็น
ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินนะครับลาดไปแล้วจะมีบันไดเป็นขั้นๆขั้นๆขึ้นไปโรยด้วยดอก
ที่ท่านมีเมตตากรุณา อะไร
ดาวเรือง
ท่าน นะครับ
สีเหลืองอร่ามสวยงามนะครับแล้วก็เป็นองค์เจดีย์อยู่
มีความเคารพ นะครับ
ข้างบน เดี๋ยวผมให้จะ
ในการบูชาไฟแล้วก็
ให้เห็นอีกมุมหนึ่งซึ่งสวยงามมากนะครับ
ครู นะครับที่เราอยู่อาศัย ฉะนั้นท่านที่มาวันนี้ก็ถือว่าได้มาขอขมานะครับส่วนหนึ่งได้ก็มาขอขมาสมเด็จเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับขอให้ตามที่ข้าพเจ้า
ไม่แม้แต่ คนบ้านเรานะครับ ซึ่งเป็นคนท้องถิ่นแม้แต่คนต่างชาตินะครับ ก็ยังมาชื่นชม ในประเพณีอันดีงามของไทยเราด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับวันที่ 13 เมษายนวันแรก ของวันสงกรานต์นะครับ โอเค ผมก็ได้แค่นี้เองนะครับ
อาจารย์ไม่เอาโทษ ของ ทอด
ไหนล่ะเขาไปบูชาเอาใต้ไหนล่ะ เอานี่แน่ไม่ต้องไปแล้ว ต้องไปแล้วบ่แล้วเตรียมเที่ยวเนาะ
ตรงนี้ได้แล้วต้นมะขาม น้ำครับน้ำอันนี้ใช้น้ำอาบน้ำสง น้ำสงนะ ดอกไม้ อย่าไปดอกไม้ ลง ลงคิวก่อนนะครับ สนุกไปก่อนนะครับตายแล้วต้องมีคนเฝ้าด้วยนะ อย่าทิ้งนะ ตายของเรา ใครอยากหนาววิ่งเข้าไปหาน้ำครับ เกมกำลังใช้เกมอยู่ครับ ที่ที่ได้ไปทำงานนะครับจะต้องกลับในวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะครับ 100 บาท ดูครับดูว่าลงตกขยะ ลงตกจาก ดอกไม้
ผมยังไม่เห็นเจ้าของวันเกิดอยู่ไหนแล้วเนี่ย อ๋ออยู่โน่นอยู่โน่น
ไหน เป็นหน้าที่รักทำไมไม่โผล่หน้ามา ให้ฟ้าไม่หวังใจจะหน้า
มาร่วมก่อเจดีย์ไซน์กันในวันนี้นะฮะกับ
ที่รักไม่อา บ้านไหน เรียม เขา ใหญ่ อะไร บ้านไหน
ไม่ต้องกลัวน้ำหมด นะ ใครก็บอกว่าไปสู้เขาเด้อฝ่ายแล้วนะวังสมบัติ